มาดู game นี้ครับ พี่หยอยสั่งมาบอกว่าฝากต่อด้วยไมเยอร์บอกไอ้ควยมึงเก็บ2จะให้กูเก็บ4กับจังหวะทำสายตายี้ยวนชวนให้เข้าหาพับไม้มาแล้วมองหาคู่ หวังจะลองดูเชิงมวยแต่ไอ้ควยเขาเปิด ulti พร้อมจะเขย่าปีน้องให้แหลกเป็นจุนความสมดุลจึงหายไป เหลือแต่ใจที่ถามว่ากูทำไปทำไมครับเนี่ยไอ้เหี้ย จังหวะนี้พี่คนเดิมกลับมาบอกรักแต่ต้องอกหักเพราะน้องบอกไม่รักพี่อย่าโกรธเลยนะคนดีพี่ขอแทงจากด้านหลังน้องบอกฟินจังพ่อมึงสิมีดเล่มอย่างควายฟินเหี้ยเลย มาดูจังหวะพังไม้และมองหาคิดว่าเป็นคนที่คู่ควรแต่แม่รันจวนวิ่งป่วนไปไหนไม่รู้พี่ดูและบอกว่าไม่ตรงสเปคขอเซ็กสักทีที่กลางกระบาลแม่นงครานบอกเจ็บจุงเบย มาดูจังหวะวิ่งตามพ่อหนุ่มสุดหล่อแต่ดันด้าหม้อหันไปหาหญิงโดยไม่ได้มองความจริงว่ามีดเล่มใหญ่ๆพุ่งเข้ากลางใจดับไฟคนหืนกาม กับจังหวะสองมองทีเผลออยู่ดีๆจ้าเอ๋มาเจอกูเฉยเลยเอายังไงครับเนี่ยเอามัวแต่มองเธอไม่มองทางจริงพ่อหนุ่ม มาดูจังหวะขยิบตายี้ยวนกวนบาทาบอกว่ามาหาข้าสีไอ้หน้าปีกูจัดให้วิ่งไปไฟลุกตูดขี้กระฉูดบอกว่าน้องตูดมึงเจอกูแทงเข้าไปในรูพร้อมชูนิ้วให้เลยครับ นิ้วโป้งเหรอไม่ใช่นิ้วกลางไอ้ควย จบ game บอกพี่หยอยมาดูมึงกับกูทั้งคู่พอๆกันมึงเก็บ2บอกให้กูมอง game แต่ที่ดูจากเฟรมกูว่า game over แน่ๆเป๋าเป่านักพากย์วัยกระเตาะรายงานครับ